อ้าวตายหนึ่ง
Marked a location.
เอาว่านี้
ตายวงหนึ่ง
สวยครับสวย
Marked a location.
หลังกำแพง หลังไม้หลังกำแพงไม้
อยู่หลังบ้านหลังบ้าน
โอเคตัวเดียวโดนๆเลย
เห็นตัวแล้ว
เว้ยเว้ยเว้ยเห็นได้ไงวะ
Marked a location.
เจ็บเจ็บเจ็บ
ชุบมา
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีโค้ดส่วนลดจะมานำเสนอจากเว็บไซต์ ไอเทมเมเนีย โค้ดคูปองมูลค่า 30 mileage นะครับ โดย 1 mileage จะมีมูลค่าเท่ากับ 1 บาทนะครับ โค้ดคูปอง mileage นี้สามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าที่มีคนมาลงขายในเว็บไซต์ได้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถซื้อเป็นบัตรเติมเงินที่ร้าน gift shop ได้นะครับ แต่ทุกคนสามารถซื้อบัตรเติมเงินในราคาพิเศษได้นะครับ ตามลิงก์ใน description ด้านล่างนี้เลยนะครับผม โดยจะมีบัตรทั้งสิ้นตามนี้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น บัตร True Money บัตร A-Cash
บัตร Riot Games บัตร Roblox บัตร Indie Games บัตร Steam บัตร Nintendo PlayStation Xbox Battle.net
และอื่นๆอีกมากมาย สำหรับใครที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้โดยใช้โค้ดใน description หรือบนหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับผมเพื่อรับคูปองมูลค่า 30 mileage นะครับผมของดีๆมากันอยู่ต่อหน้าสักขนาดนี้แล้วจะรออะไรกันล่ะ ไป ไปกันเลยเอ้าน้องฟิวเป็นไรอะจ๊ะเศร้าเป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวฟิวกลับมาก่อนเป็นอะไรฟิวบอกพี่ก่อนอยู่ดีๆเศร้าเป็นอะไรจ๊ะ
ไม่ค่อยหายใจไม่ค่อยออกด้วย
พรุ่งนี้ไม่มีคู่เหรอจ๊ะแอนฟิว
น้องฟิวเศร้าอะไรมาให้สวบมามา
โอ้พี่รู้แล้วว่าเศร้าอะไรเศร้าที่ฮารุจะสวมนี่แหละพามพามพาม
ให้มันไหล ไป
เศร้าเครียด40 ดีกรี
เดี๋ยวอันนั้นเหล้าไม่ใช่เศร้า
ให้ลอยลงสู่
เฮ้ย no no
อ๋อจักโบก
ก้นโถ
โอ้คนโถ กำ no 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 โอ้โหไม่เอาไม่เอา
ไอคนโทรมา
แอลเก็บเสียง AR ไหมครับผม
เอาครับ
เก็บ ไม่เอาครับพี่ให้
โอ้ก็เก็บเสียง
เอาพี่ทีเอาแล้วใช่ไหม
มีคนขับรถมาจอดตรงหน้าผม
Watch out!
โรบินรถไม่ออก
โอ้โห
เอาชนเลย
จะไปคน
รั้วพัง
ต่างหาก
เดียว
ไปแล้วหนึ่งกระบอก
โอ้โห
แล้วผมก็จะตายคนเดียว
no
อย่างนี้ไม่รอดแน่ๆ
พี่ข้างหน้าจริงว่ะ
Marked a location.
เอา
จริงด้วย
Marked a
รับทราบ
คนจริงด้วย
location.
จอดตรงนี้
อ้า
โอ้โห
มันหลบว่ะ
กลางถนนกลางถนนกลางถนนตัวหนึ่ง
มอยวะบูชินดีบนเขา
Watch out!
นี่
Marked a location.
โอ้ยสองคนโอ้ยโดน
ตัวผมไม่มียาด้วยกำเลย
มาเอายาที่ผมพี่
มันเจ็บพี่มันเจ็บ
Marked a location.
หินนี่ตัวหนึ่ง
Marked a location.
ตรงนี้เจ็บหลังพี่หลัง
โอ้โห
On my way.
ตรงนู้นเจ็บ
บอดมาจากไหนวะ
มืออะ
Marked a location.
บอดโอ้ยบอทมาจากไหนอีกวะ
Marked a location.
โอ้
หินยังอยู่เลยพี่
Marked a location.
ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
Marked a location.
อย่างเงี้ย
Marked a location.
หลังห้องน้ำหลังห้องน้ำ
ข้างล่างมาแล้ว
โอ้โหผัดกันนะ หลังห้องน้ำหลังห้องน้ำสวย ครับ
นกค่ะตรงไหน
ห้องน้ำน็อกใช่ไหม
ดำนกค่ะ ได้แล้ว
โอเค
หินนี่หินไหนฮะอีกตัวนึงอยู่หินไหน
ลุยเลยแล้วกันเลย
อีกตัวนึงอยู่หินไหน
หินใหญ่หินใหญ่หิน
เห็นนี่เห็นนี่
ทราบ
เล็กใหญ่
กำลังอ้อมแป๊บนึงฮะ
ให้ยิงก่อนให้ยิงก่อนมาดิ อ่ะ มันจะไปชุบมันไปชุบ
ตายตายตายเลยตายเลย
<laughs>
ไม่ชุบเพื่อน
สวย ใน
อ่า
ชุบเหรอ
ซื้อ
สวยครับสวยนี่เล่นกับเพื่อนตรงนี้วงชุบจะหมดแล้วนะจ๊ะ
ยาวขานะอย่าลืมอ้าย
<laughs>
ทุกคนจะได้มาเต็มก็ยาวขาข้างหนึ่งอะ
เอาไต่หงวงหนึ่ง
ไอ้โอ้โหหนึ่ง
ไปวงหาหนึ่งแล้วไปแล้ว ฮบฮบ
มองอยู่ฮะ
พี่จีหลังลงพี่ไปเลย
มีอยู่งี้คนหนึ่ง
Marked a location.
ถือดาบถือดาบ
โอเค
Marked a location. Marked a location.
ดาวเอ็กคาลิเบอร์อีก
ใส่ชุดติงลี่ใส่ชุด
คือดับ
แล้วเหรอ
ติงลี่
Marked a location.
คือ ชุดติงลี่
Marked a location.
ชุดจีนชุดจีนขาว
ไม่เห็นแล้วต้นไม้บัง
ชุดเวียดนามนะระวัง
ต้นไม้บังแล้วนะผมมองไม่เห็นแล้วนะ
ผมดูหลังให้อยู่ ทยอยเข้าวงกันหมดแล้วเนาะจะได้เข้า
ครับผม
โอเค
เข้าวงมาเข้าวงมันยิงกับคนอื่นแถวบ้านชุบ
พอเห็นแล้วพี่
ดูให้
เสา
Watch out!
นี้เสานี้ โอ้ข้างบนก็มีอ่ะ
ข้างบนข้างบนมีข้างบนก็มี
Marked a location.
รับทราบ
มาขอพี่ได้นัดพี่นัด
โหมันโดดลงว่ะโหนอนต่อยแป๊บก็ไม่ได้
มาขอว่า
Watch out!
มาครบพี่แล้วอ้ายอยู่ข้างบน
โหถ้านอนต่อข้างบนอีกนิดหนึ่งนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเชียว
Marked a location.
มันเห็นปลา มันเห็นปลานะ
ผมกำลังจะวิ่งเข้าเลย
อย่ายิงน้องงับบกตัวน้องงับบก
เอาไงดีอะ
เอาเหรอติงลี่เหรอไม่จริงมั้งติงลี่อย่าล้อพี่เล่นเดี๋ยวพี่ไม่ยิงจริงเดี๋ยวพี่นึกว่าติงลี่
เอ มีตัววิ่งเข้าไปละ มีตัววิ่งเข้าไป
Watch out!
ต้นไม้บังมองไม่เห็น
บ้านชุบบ้านชุบบ้านชุบ
ตัววิ่งเข้าไปเพิ่ม
วงอยู่กับเราวงอยู่กับเราสวย
วงเหมือนจะจบที่เรา
จบที่เราจบที่เรา
แล้วไปกองบนเนินนั้นดีกว่า
รอกันอยู่ในวงนะฮะผมจะอยู่ด้านขวานะผมจะรอมันอ้อมขวามันอ้อมขวาผมจะอยู่ฮะ
ผมเนียนแป๊บ
หมายถึงชุดงับบก
โอเคพี่
เข้าวงกันก่อน
บกบก
อ๋อใช่ชุด
ทุกคนผมเนียนแป๊บนึง
ฝั่งนู้นกี่ตัวสองตัวใช่ไหม
Marked a location.
ศัตรูเหลือสองตัวศัตรูน่าจะเหลือ
ผมเห็นมันวิ่งมาอีกตัวหนึ่งนะ
เฮ้ยตัวดี
น่าจะอยู่บ้านเดียวกัน
สองตัว น่าจะเหลือสองตัวสุดท้าย
อ่าเจอแล้วผมเจอมัน
อ้าวตายหนึ่ง
Marked a location.
เอาว่านี้
ตายวงหนึ่ง
สวยครับสวย
Marked a location.
หลังกำแพง หลังไม้หลังกำแพงไม้
อยู่หลังบ้านหลังบ้าน
โอเคตัวเดียวโดดๆเลย
เห็นตัวแล้ว
เว้ยเว้ยเว้ยเห็นได้ไงวะ
Marked a location.
เจ็บเจ็บเจ็บ
ชุบมัมมี่นะระวัง
เออเจ็บต้องโดน
สวย
อ่
ผ ม <laughs> แหมขอขอบคุณเว็บไซต์
Victory belongs to us.
ไอเทมเมเนียด้วยนะครับ
We're the best.
ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราจ้าขอบคุณครับ
ลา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 
คนอื่นอยู่ไหนอะ
ลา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 
มาตั้งกัน
ไม่ทันแล้วพี่เอ้ย
ลา
ผมกำลังวิ่งไปผมกำลังวิ่งไป
ลาลา
นอนกับดินนอนหลังเนินมันยิงมาได้ไงวะไม่เข้าใจ
ลาลา
เอ้ยเมื่อกี้ผมขึ้นบนเสาไฟฟ้าถึงมองเห็น
มันรัดแล้วพี่
เล่นจบพอดีเลยครับ
โอเคดาโฟกเดี๋ยวเจอกัน
อะไรวะเนี่ย
We're the best.
แต่เมื่อกี้ผมขึ้นเสาไฟฟ้าสูงๆแล้วผมไม่เห็นมันชัดเจนมันหลบตรงไหนก็ไม่พ้นสายตาผม M24 <laughs> สุดยอดสุดยอด ตื้อตื้อ ตื้อ